รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่วย
อ่ะ
ช่วยยองช่วยยองค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมัค่ะ
สวัสดีคร บสวัสดีครับผม
มาแล้วค่ะ สวย เฉียบ เนี้ยบ by Post TV นะคะ
ค่ะ
เช้านี้อยู่กับเรา
กับปรี้กระเปร่าเหลือเก
ใช
โอ้โห ริอเรือ่ชัดมาก
น ฉันต้องพูดชัดเพราะเด็กเอกไทย
เออ เอ
โอ้โหนะฮะ
แต่ว่าปกติเราจะพูดความสัมพันธ์ชายหญิงคู่คนงงว่าทำไมคุณหยวนมาตั้งแต่แรกเลย
อ ก็นี่ไงก็รีบวิ่งเข้ามาเต้นอย่างเงี้ยก็เลย
รีบ เออกับปรี้
เซ็กซี่นะวันนี้พี่ปอน
ต้องปล่อยให้เข้ามา
กระเปร่า
เซ็กซี่นะ
นะ
ขอบคุณค่ะคุณหยวนอ่ะต้อนรับคุณหยวนก่อนนะคะคุณผู้ชม
อ่าสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผู้ชมครับผม
ะ วันนี้มาพูดเรื่องความแบบ
เออ
relationship
เอ
ซึ่ง
เออ
อแน่นอนแซ่
จิ๊บเชื่อว่าเป็นเรื่องที่คนทั้งโลกประสบปัญหา
ใช
ใช
ไม่ใช่แค่
เออ
่
่
ไทยอย่างเดียวด้วย
ค่ะ
ครับผม
อืมเป็นเรื่องเกี่ยวกับ flirt
ใช่ครับเกี่ยวกับการหว่านเสน่ห์
เออ
อ่
เออ
อ่าแต่ว่าแบบว่าจะมาหว่านแบบไก่กางงงงเงอะเงอะงะงะเคิงเคิงเวิงเวิง
า
อ่อยอ่อยแบบแบบโง่ๆไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้โห
คนเราเดี๋ยวนี้นี่นะผ่านการอ่อยมาไม่รู้กี่พันปีแล้ว
จิ๊บรู้ป่ะอ่อย
ค่ะ
เออ
แบบโง่ๆเป็นแบบไหน
เป็นแบบไหน
ยังไงฮะ
คือคือมัน
อะไรนะคะ
เออเออ
โอ้โห นี่เป็นอ่อยแบบไก่บ้านมากเลยเป็นไก่บ้านๆอ่ะแบบไก่บ้านอ่ะ
ไก่บ้าน
ทำไมอ่ะ
เออ
ถ้าเป็นก็เป็นหนูก็เป็นหนูนาอะไรเงี้ยแบบอ่อยแบบนี้
เออเออเออ
คุณแล้วถ้า
ไม่ได้ไม่ได้
คุณกำลังบอกว่าต้องมีชั้นเชิง
เราจะเป็นไก่แบบ
ต้องมีชั้นเชิงนี่
เออ
เออ
ผมโอ้โหไปทำการบ้านมาไปสืบเสาะวิธีการเขาทำยังไงเขาถึง ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ค่ะ
ค่ะ
หญิงหญิงชายชายชาย
อืม
ค่ะ
หญิงได้ทุกอย่างเลย
เออ
ค่ะ
เออ
ต้องฟังไว้ให้ดี เ
จ้ะ
ค่ะ
ค่ะ
พราะว่าวิธีการหว่านนี้นะฮะโอ้โห ได้ผลมาแล้ว เยอะเลย
จริงเหรอ
ค่ะ
ถึงขนาดว่าได้สามีเลยได้พ่อของ
หรอ
เฮ้ย
ลูกเลยทีเดียว
เฮ้ย ได้หว่านพืชหวังผล
อุ้ย เอ
ใช่
เฮ้ยเราต้องเรียนรู้แล้วล่ะ
อเป็นยังไงอ่ะ
ได้ว่ะ
ก่อนที่ก่อนก่อนที่จิ๊บจะหว่านปรับพื้นที่นาก่อน
เอ้ยมา ฮะ
<laughs> พูดเล่น
เอายังไงคุณไหนเริ่มสิ
ไหน
คือมันจะมีทั้งสองสองอย่างคือ
ค่ะ
ค่ะ
หนึ่งมีบุคคลที่สองแล้ว
เออ
หรือว่ายังไม่บุคคลที่สองเลย
คือยังไม่มีแฟนเลยยังไม่มีคนที่ชอบ
ไม่ใช่ฮะคือว่าเวลาเราหว่านเสน่ห์เนี่ยมันจะมีประเภทที่คนเนี่ยวิ่งเข้ามาชนเอง หรืออีกอันหนึ่งคือมีเป้าหมายแล้วว่าเราชอบผู้ชายคนนี้
อ๋
อ๋อโอ
อ่
จะ
เค
อ
า
เป็นคนล่า
หนึ่งคือ
หรือเป็นผู้ถูกล่า
หนึ่ง
เออ
อ่า
คือหว่านไปทั่วก่อน
เออ
อ่
กวาดไปก
เออ
า
ว้าง
ค่ะ
วิธีการแรกเลยนะฮะคือเราต้องมีบุคลิกภาพที่ดีครับ
ๆค่ะ
ค่ะ
อันนี้สำคัญมากเราสังเกตว่าคุณเจอทหารเนี้ย โหทหารเวลาเขาทำอะไร
โอ้ smart
ใช่ smart ปุ๊บเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเฮ้ยหล่ออ่ะนี่แค่
เออเออเท่
เออ
บุคลิกภาพดีนะ
เออ
อืม
อย่างผู้หญิงเนี่ยเวลาเดินมาแล้วแบบโอ้โหเดินแบบเดินอยู่ในห้างเนี่ยแต่สับขาเหมือนกับนางแบบเลยอ่ะ
เออ
เออ
นี่ถ้าสับอีกสักหน่อยนี่จะขายขาหมูได้แล้วนะ
เ
ใช
ฟับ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 อย่างนี้แล้วแล้วเขา
ออ่ เออเออ
เออ
แบบเดินแบบมั่นใจมากอ่ะ
ดูกระฉับกระเฉง
เออ
อย่างจิ๊บเนี่ยเวลาไปเดินห้างนี่โอ้โหเหมือนคนเป็นโรคเลย
เออ
ไม่จริง
ไอ้
อ๋อไม่จริงไม่จริงฮะ
เออ
นี่จริงๆเขาเป็นคนเดินสวย
แหม
เดิน
มาก
ต้อง
สวยเดินสวย
นะเอ
ปรับบุคลิกด้วย
อใช่
สำคัญมากแล้วมันจะรู้สึกว่าเนี่ยคนจะวิ่งเข้ามาหาเองเป็นการ
เออ
ค่ะ
หว่านเสน่ห์แบบรวมๆ
อืม
เออ
ยังไม่เจาะจง
ค่ะ
ค่ะ
หรืออีกอย่างหนึ่งคือต้องมีทัศนคติที่ดีครับ
จ้ะ
อืม
เราสังเกตว่าถ้าเกิดเราอยู่กับใครที่คิดในแง่บวก
เออ
อืม
คิดในลักษณะที่บวกเนี่ยเราอยู่ด้วยเราสบายใจ
เออ
ค่ะ
ค่ะ
เราก็แบบชอบก่อนเฮ้ยอยากอยู่ด้วยอ่ะเฮ้ยอยู่แล้วสบายใจสักพักหนึ่งเริ่มรู้ตัวอีกทีตกหลุมรักเราซะแล้ว
เออ นี่ไงเออเพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าต้องมีความคิดที่ดีทัศนคติที่ดี
รักตรง เออ
เออ
ปรับบุคปรับปรับบุคลิกเสร็จปุ๊บ
ปึ๊บเป็นไง
คิดดี
คิดบวก
อ่า
เฮ้ยคนนู้นโอเคจังเลยเนาะเออเฮ้ยอาหารจานนี้อร่อยจังเลย
เออ
อ่
ใช่
อ่า
กลายเป็นดูดี
า
จริงๆนี่แล้ว
เออเออเออ
คนเนี่ยตกหลุมรักคุณหมอเยอะมากเพราะว่าเวลาคุณหมอเนี่ยทำให้คนไข้ถูกผ่อนคลาย
เออ
เนี่ยถ้าคุณทำนะคะผ่าตัดตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยหายแล้วนะคะโรคจะไม่มีอีกแล้วเนาะสิ่งเดี๋ยวนี้สุขภาพที่แข็งแรงจะอยู่กับคุณตลอดชีวิตเลยนะคะอะไรอย่าง
อืมโอ
เออ
เงี้ย้คือฟังแล้วแบบ
ยอบอุ่นใจ
อยากได้หมอเป็นผัว
อ่า
<laughs> อยากได้คุณหมอเป็นผัว
แต่ว่าพูดจริงมันคือจรรยาบรรณแพทย์
เออ
คือถ้าหมอไม่พูดอย่างนี้ก็จะไม่ใช่ก็ไม่ใช่ไปหลงไหลได้ปลื้มกับ
จริงๆ
อ่า
หมอทุกคนนะคะคุณขา
เออ
จริงๆอันนี้คือเรารู้สึกว่าเฮ้ย
เออ
น่าอยู่ด้วยเออ
หมอเขาเออคือ
จริง
สบายใจอ่ะ
เออ
อืม
รู้สึกสบายใจอีกอันนึงเนี่ยคุณเอ่อรู้จักเอ่อคุณอะไรครับที่กำล่ำๆอ่ะ
ใครอ่ะ
อาสมบัตินะครับผม
อ๋อ
เออเออเออ
เออ คุณสังเกตไหมครับว่าเสียงเขาขายได้อ่ะ
เออจริง
เออ
เสียงหล่
จริง
หรือว่าอาหนิงนิรุต
อ
เออใช่
โอ้
เสียง
หรือว่าพ่อพี่อ้อมพิยดา
อ่ะพี่สาวน่ะเห
โอ
อาวิส
รอ
ตบจูบคุณ
ารเออ
อุ้ย
สังเกตฮะเสียงทรงพลังอ่ะเวลาอยู่ด้วยแล้วมันสบายใจเนาะ
คือคือ
อ๋อ
เออเออเออ
อาคืออาเนี่ยนะคือเสียงแบบหนาหนาและแน่นมากแต่พอยิ้มรอยยิ้ม
อ่า
เป็นไงตีนกาเพียบ
โอ้ย
พอโทษ
อ๋อ
ตีตีตี
ถอโทษบ้านอันนี้เลย
พอโทษครับ
ตีเลย
ขอโทษบ้านอันนี้เลยอบอุ่นรู้สึกแบบอุ้ยเป็นผู้ชายแบบเออน่าอยู่ใกล้
อบอุ่น หรือว่าผู้หญิงที่พูดแล้วมีพลัง
อืม
เออ
อ่า
นี่ฮะผมถึงบอกว่าเสียงก็สำคัญครับ
อย่างนี้ก็พิตตี้ดิมีพลังอ้าวเข้ามาเข้ามาทางนี้สองมือล้วงกระเป๋าซองทำก้าวเข้ามามีพลังปะ
เออ อะไรกัน พี่ปอนไม่เอา
ดูมีเสน่ห์ไหม
เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
เอานี่พลัง
นี่คุณขายขนมชั้นหรือเปล่าเนี่ย
อ้าว
ฉะฉานคือเหมือนแบบว่า
เออ
เป็นแบบชัดเจนแต่ว่าไม่ใช่คนที่แบบว่าโผงผางนะ
เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ใช่นะถ้าเกิดอย่างตะกี้นี่ไม่ใช่นะโทนเสียงแบบแต่ว่าเดี๋ยว
อ๋อ
เอาพิตตี้
จะเข้ามาอย่างเงี้ย
พี่เต
พิตตี้ต้อง
พิตตี
้
พูดแบบนั้น
้
เนี่ยสังเกตนะครับว่าคนที่มีโทนเสียงแบบขึ้นสูงไปหน่อยนะ
เออเออ
อ่า
เลยสูงสูงขึ้นจมูกเป็นโน้ตโทนปุ๊บเนี่ย
เออเออเออ เออ
จะเป็นคนบ่นเก่ง
อ๋
อ๋
สามี
อ
อ
จับได้คุณสังเกตนะถ้าผู้หญิงคนไหนที่พูดเสียงโทนสูงๆเนี่ย
เออ
โอ้โหชัวร์ป้าบ
แล้วพูดอย่างนี้ตลอด
นี่แล้ว
อะไรขึ้นมา วนและในส่วนของรูปที่เราไปเจอมานี่ไปคบกับใครมาล่ะ
เออ เนี่ยเนี่ย เห็นป่ะเห็นป่ะถ้าพูดอย่างเงี้ยคือแม้กระทั่งเรียกสามีทานข้าว
เออ
เออ
ดูบ่นน่ะ
บ่นกูอีกแล้วอย่างเงี้ย
เออเออ
ดูบ่น
ตลอดเลยนะครับคือ
ถ้าเรียกถ้าเรียกดีๆ
จริง
อะไรอ่ะ
แบบเป็นโทนนิ่งๆ
ๆเออ
อ่า
ฉะฉานหยวนกินข้าว
ใช่ต้องกดต้องกดนิดนึง
อ้าว
อ๋อ
มันไม่มีพลัง
แต่ว่า
ไม่ไม่แต่อ่ะเมื่อ
ไงมัน
พี่
กี้เมื่อกี้อ่ะ
ต้องบอกว่า
หยวน
ลองเรียกสามีกินข้าว
มันต้องบอกว่าอะไรคือหยวนตอนนี้นะคะมีอาหารมากมายวางอยู่บนโต๊ะนะคะอยากให้คุณหยวนตักข้าวไม่ทราบจะเอาข้าวสวยหรือข้าวกล้องนะคะในจุดนี้
พี่ปอน เฮ้ยใช่เลยนะ
ใช่เลยปะ
ใช่เลย
ใช่
ใช่
พ
เลยปะ
เลย
ริตตี้เลยนี่ไง
ใช่เลย
พริตตี้เลยวันนั้น
มีพลังไงมีพลัง
วันนั้น ก็ไปเจอแล้วนางก็
พริตตี้สาวสวย
ขายชุดชั้นใน
ค่ะ
แล้วขายเหมือนขายกับข้าวเลยอ่ะ
เออเออ
โอ้ยใส่สบายมากเลยนะคุณพี่หาตอนนี้มีเป้าโอ้ยโทนเสียงของเราต้องมีพลัง
พลังเออนี่เพื่อคุม
มีพลังเห็นไหม
อ่ะฮะ
แต่
ขนาด
คนได้ด้วย
ไม่แวดไม่แวดมีพลังแต่
ผู้ชายอ่ะ
มี
ไม่แวดไม่แวด
ไม่แวดอืม
พลัง
แล้วก็เขาเรียกว่าประหยัดคำพูด
อืม
เออ
อย่าพูดแบบอย่างเงี้ยอาจจะ
เออหยวนกินข้าวนี่มีผัดผักทานเยอะๆนะคะ
เนี่ยสั้นๆแล้วแบบ
จบ
อ๋อ
เฮ้ยดูซึ้ง
ผมไม่อยากกินข้าวแล้วผมอยากกินคุณ
อ้า
อย่างนี้เลยจริงๆถ้าพูดขนาดนี้ผมผม
เออ
เออ
อยากกินข้าวผมอยากกินคุณ
เออเออ
อ้า
เออ
ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเสียงหัวเราะครับ
อ่า
ที่เราอยู่กันเนี่ยคือตั้งแต่สมัยก่อนแล้ว
อ๋อ
อืม
เสียงหัวเราะเนี่ยไม่น่าเชื่อว่าทำให้คนเนี่ยตกหลุมรักกันเยอะมาก
เออจริงนะ
การ
อ๋อ
จริง
หัวเราะเนี่ยบางทีเราหัวเราะแล้วก็มองมองไปมองไปมองไปเฮ้ย
เอ้ยมีเสน่ห์
เฮ้ยมันใช่อ่ะ
เออ
เออ
คือบางบางคนเนี่ยหน้าตาอาจจะไม่ได้
เออ
ดูสวยมากอ่ะ
เออ ใช่แต่เวลาที่หัวเราะปุ๊บเนี่ย
อืม
เฮ้ยยิ้มละลายโลกอ่ะเออมันเหมือนกับว่าแบบ
เออนี่ไง ฉันชอบคำว่ายิ้มละลายโลก
ชอบ
จริงๆแล้วทุก
เออ
จัง
ครั้งที่เรามีเรื่องอะไรปุ๊บหันมามองหน้าปุ๊บ
สบายใจ
ใช่บางคนเนี่ยตาเนี่ยเล็กกว่าหยวนอีกนะครับ
เออ
เออ
คือตาเนี่ยเล็กกว่าคิ้วอีก
อืม
อืม
เวลายิ้มขึ้นมาเนี่ยมันดูแบบจริงใจจริงใจอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่ากล้องต้องส่งคุณจิ๊บด้วยค่ะยิ
โอ้
้
เอ
โห
ม
ตอนนี้นะฮะหน้าจิ๊บเนี่ยตีนไก่เพียบนะครับผม
อ
แหม
ไม่ตีนกา
แล้วนี่ตีนกาจะพาหน้าบินแล้ว
ครับผม
พาพา
นะหน้าจะไปอะ
ครับผมครับผม
ไปเลยเวลาที่เวลาไปแบบงานอะไรเงี้ยเจอนักข่าว
เออ
อย่าอย่าพูดนะคะ
เยอะๆนักข่าวชอบแซว
เออแต่ว่า
เออว่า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 
นักข่าวชอบแซวว่าจิ๊บคะตาอยู่ไหนตาอยู่ไหนยิ้มแล้วก็
เออเออ
เออเห็น
แล้วนัก
ใช่
ไหมเห็นไหม
ข่าวก็จะแซวตาอยู่ไหนตาอยู่ไหนหายไปหมด
เอ
แต่
เลย
อ
จิ๊บนี่เขา
เป็น
สวยอยู่แล้วไงเขาสวยอยู่แล้วเขาจะบ้าบ้าเบ้อเบ้ออะไรเขาก็เรื่องของเขา
สวยอยู่แล้วเออ เออมันก็ดูน่ารักมันก็ยังดูน่ารัก
อ้าว เฮ้ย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 
อ๋อ
อยู่ดี
อ๋อ
อย่าสิ
อ๋อ
เออ
เออแหม
ต่อ